คือท่านชื่อจริงชื่อเดิมบ้านเราที่เรียกว่า โนมอมปุ้ยภาษาสวย เขาเรียกว่าโนมอมปุ้ยอันบุญศิลป์นี่มาเปลี่ยนทีหลังที่แล้วก็ พอเป็นโนมอมปุ้ยเนี่ยที่จริงชื่อลำ ชื่อลำนามสกุลอินทนายบุตรของ ตาทองตาทองกับตาผมเนี่ยแม่ผมเป็นคนที่สองของครอบครัวเนี่ย ซึ่งป้ารัตเป็นคนแรกป้ารัตอินทนายเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วแล้วที่ลูกหลานแล้วก็แม่ผมเป็นคนที่สองแต่ว่าอาจารย์ศิลป์เนี่ยผมนับไม่ถูกว่าเรียงอยู่ที่นับที่เท่าไหร่
เห็นว่าหลวงพ่อบุญสินเป็นบุตรคนที่7
คนที่เจ็ดก็ มัน มีทั้งหมดที่ผมนับพี่น้องนับถูกหมดแต่ว่าระดับผมนับไม่ถูก
ครับ
หลวงพ่อเองก็เมื่อสมัยยังหนุ่มก็ตาก็เห็นแต่แม่พูดให้ฟังว่าให้ไปเลี้ยงควายแล้วก็หลวงพ่อขึ้นไปนอนอยู่บนต้นไอ้ต้นนั้นเพิ่งตัดทิ้งไม่กี่วันไม่กี่ปีมันเองต้นเขาเรียกมะม่วงป่าผูกควายไว้แล้วก็เอาควายไว้ไถนามาเสร็จก็ขึ้นไปผูก แต่ไปเป่าขลุ่ยเห็นแม่ฟังพูดให้ฟังว่า ขลุ่ยนี่ยาวเป็นสุดแขนนะแต่เป่าขลุ่ยเพราะพอดีช่วงนั้นปีเขาเกณฑ์กันไปทำทางบ้านเขาเรียกว่าไปตัดภูตัดภูหรือตัดภูทำภูตัดภูเขา
ครับ
ภาษาไทยว่าตัดภูเขาบ้านตัดภูตัดภูสมัยจอมพลปเขาเกณฑ์คนอายุ17-18 ปีขึ้นไปเลยหลวงพ่อเลยไม่ได้ไปว่าเขาก็เลยไปบวชตั้งแต่บวชเณรมาก็ไม่เคยอยู่วัดนี้หรอกเห็นแม่พูดให้ฟังว่าไปอยู่บ้านโพไปบวชมากับหลวงพ่อนูบ้านเปือยรัตนบุรี สมัยก่อนที่นี่มันขึ้นอำเภอรัตนบุรี
ครับ
แล้วก็มาแยกพนมไม่กี่ปีมาเนี่ย แล้วตั้งแต่บวชเณรมาหลวงพ่อก็บวชมาก็ไม่เคยอยู่บ้าน ก็ไปศึกษาที่รู้ว่าไปก็บวชก็ไปสองคนกับนบุตรนบุตรนี่ก็นบุตรนำคุณมีแก้วกับพี่น้องกันแหละเป็นลูกนบุตรก็เป็นลูกของแม่ต้อยแม่ต้อยกับพ่อใหญ่ทองเนี่ยพ่อทองเนี่ยก็อินทนายก็พ่อทองกับแม่ต้อยก็เป็นพี่น้องกันบวชสองครั้งบวชครั้งแรกบวชเณรแหละบวชแล้วก็สึกออกมาสึกออกมาก็ตอนหลังนี่พอสึกออกมาแล้วนี่เขาก็พออายุได้เกณฑ์นี่เขาจะเกณฑ์ไปตัดภูเพราะว่าไปตัดภูแล้วไม่ได้ไปตัดแล้วก็เลยไปบวชบวชก็ไม่เคยอยู่บ้านนี้หรอกก็อยู่บ้านโพวัดบ้านโพของอาจารย์ เขาเรียกว่าอาจารย์ศูนย์อาจารย์ศูนย์อาจารย์ หลวงพ่อเปียมแต่เขาเรียกบ้านเราเรียกอาจารย์ศูนย์วัดบ้านโพตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิบวชเณรอยู่นั่นบวชแล้วก็ได้บวชพระต่อพระแล้วก็เข้าไปเรียนศึกษาอยู่ในกรุงเทพเรียนรู้อยู่วัดไหนแต่ตอนที่ ตอนเราเริ่มจำความได้หลวงพ่อกลับมาเขาจะมีรูปถ่ายใส่รูปเหมือนมีขา มีรูปเขารูปขาวดำมาให้เขาบอกว่าไม่ทำไมรูปเขาบอกไว้บูชาแล้วบูชาไม่เป็นรูป บูชาคนดีกว่า หลวงพ่อไม่เคยอยู่บ้านบอกให้มาอยู่บ้านก็ไม่อยู่ เขามาก็ไม่เคยอยู่นานหรอกอยู่ที่นี่พอมาแล้วก็อยู่อย่างเก่งก็อาทิตย์หนึ่งอย่างนานก็เดือนหนึ่งเต็มที่ไม่เคยถึงเดือนตั้งแต่บวชตั้งแต่เขาก็ไปมาอย่างนี้เขาก็ไปมาอยู่ ตอนอยู่วัดละหารน่ะที่เขาถ่ายรูปมาให้ดูแล้วก็ ตอนที่ไปอยู่วัดหงส์นี่เขาไปอยู่ก็มีคนที่ ติดตามเขาคนหนึ่ง
การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง